ตอนที่ 2 ภูเขาสมุนไพร ภูเขาสมุนไพรของตระกูลหลิงเป็นส่วนที่ขยายออกของเทือกเขาอาร์กติก อีกทั้งมันยังพิเศษตรงที่เป็นภูมิภาคที่อยู่ไกลที่สุดของเทือกเขาอาร์กติก พูดถึงความใหญ่มันเป็นภูเขาน้ำแข็งที่สูงมาก ภูเขาสมุนไพรนั้นแสนธรรมดา พลังดวงวิญญาณก็ไม่ได้จัดว่าอะไรมากมายนัก เมืองหลิงตั้งอยู่ตรงสุดขอบเทือกเขาอาร์กติก อยู่ด้านล่างภูเขาสมุนไพร พลังดวงวิญญาณของภูเขาสมุนไพรไม่ปรากฏออกมา ภูเขาก็ไม่ได้เย็นอะไรมากมาย นั่นเพราะมันอยู่ไกลจากศูนย์กลางของเทือกเขาอาร์กติกด้วย เหตุนี้ ต้นดวงวิญญาณจึงเติบโตอย่างคงที่ ต้นดวงวิญญาณบนภูเขาสมุนไพรถือเป็นแหล่งรายได้หลักที่มั่นคงของตระกูลหลิง เครื่องบรรณาการประจำปีที่ตระกูลหลิงมอบให้หอเมฆดาราส่วนใหญ่จะเป็นต้นดวงวิญญาณจากภูเขาสมุนไพร ในช่วง2-3 ปีมานี้ หลิงเฉิงจื้อรับผิดชอบเรื่องการปลูกและการเก็บเกี่ยวต้นดวงวิญญาณ จู่เจี้ยหลันพยายามขอส่วนแบ่งจากภูเขาสมุนไพรอยู่หลายต่อหลายครั้ง แต่ทุกครั้งแผนการของนางจะถูกพี่น้องตระกูลหลิงทำลายจนหมดสิ้น มันก็เหมือนกับชั้นเต้าหู้ พวกมันมีการแบ่งเป็นส่วนๆอยู่ในภูเขาสมุนไพร ของภูเขาสมุนไพรพืชที่ถูกปลูกอยู่ในสวนนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นต้นดวงวิญญาณและสมุนไพรที่อยู่ในระดับต่ำกว่าสามัญขั้น3แม้ว่าพวกมันจะมีค่าไม่มากนัก แต่ก็ยังมีพวกมันอยู่เป็นจำนวนมากเช่นกัน ต้นวิญญาณสามัญขั้น3ทั้งหมดรวมถึงบุปผาหัตถ์หยก ต้นหญ้าระงับความเย็นและบุปผามงกุฎซาตาน พวกมันส่วนใหญ่เป็นต้นดวงวิญญาณที่สำคัญที่เติบโตอยู่ในสวนสมุนไพร ต้นดวงวิญญาณทั้งสามคือวัตถุดิบพื้นฐานในการทำให้ ก้อนฟื้นฟูดวงวิญญาณบริสุทธิ์ และมันก็คือสิ่งที่หอเมฆดาราต้องการเป็นอย่างยิ่งในทุกๆปี ตอนนี้หลิงเฉิงเย่และหลิงเฉิงจื้ออยู่ด้านหน้าสวนสมุนไพรบุปผาหัตถ์หยก เมื่อมันบานเต็มที่รูปร่างของมันจะเหมือนกับหญิงสาวกางมือออกเป็นใบผอมเรียว ห้าใบราวกับนิ้วผอมเพรียว5 นิ้ว เพราะงั้นมันจึงถูกเรียกว่าหัตถ์บุปผาหยก รอบของการปลูกและการเก็บเกี่ยวบุปผาหัตถ์หยกใช้เวลาแค่ครึ่งปีเท่านั้น อีกทั้งมันยังไม่ได้รับผลกระทบใดๆจากสภาพอากาศอีกด้วย มันจึงยังเป็นหนึ่งในต้นดวงวิญญาณที่ปลูกง่ายที่สุด แต่ว่าสวนสมุนไพรบุปผาหัตถ์หยกในตอนนี้ บุปผาหัตถ์หยกทุกๆต้นกลับไม่เบ่งบาน ทุกต้นกลับพากันเหี่ยวเฉา ทำให้สีหน้าของหลิงเฉิงเย่บิดเบี้ยวจนน่าเกลียด ปกติ บุปผาหัตถ์หยกมันเป็นแบบนี้เสมอเลยเหรอ หลิงเฉิงเย่ถามด้วยความหวัง หลิงเฉิงจี้ยิ้มบิดเบี้ยว บุปผาหัตถ์หยกเปรียบได้กับสิ่งดีๆ ส่วนสมุนไพรต้นหญ้าระงับความเย็น และมงกุฎซาตานนั้นกลับน่าเกลียดยิ่งกว่า พวกมันเหี่ยวเฉาหนักกว่านี้มาก ข้าเกรงว่าปีนี้พวกเราจะได้รับค่าตอบแทนจากหอเมฆดาราไม่มากเท่าที่ควร สีหน้าของหลิงเฉิงเย่เปลี่ยนไป เขาเปล่งเสียงตะโกนอึมครึมออกมา เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง ทำไมเจ้าไม่รีบบอกให้เร็วกว่านี้ ข้าก็ไม่รู้มันเกิดขึ้นได้ยังไง ความเจ็บปวดแผ่ปกคลุมทั่วใบหน้าของหลิงเฉิงจื้อราวกับหัวใจของเขากำลังสับสน เพราะฉินซานตายเมื่อ2 ปีก่อน ส่วนพืชสมุนไพรจึงเก็บเกี่ยวได้น้อยลงทุกๆฤดู ถึงแม้ผลตอบแทนจะได้น้อยลงเรื่อยๆ แต่มันก็มากพอจะส่งให้กับหอเมฆดารา นี่เป็นความผิดของข้า ข้ามัวแต่สนเรื่องเอาชนะมากเกินไปจนไม่ได้สนใจเรื่องอื่นๆ เมื่อข้าตระหนักถึงสถานการณ์ที่เลวร้ายนี้ ข้าก็เชื่อว่าตัวเองจะสามารถควบคุมมันได้ ข้าจะใช้เวลาส่วนใหญ่ในการพัฒนาดูแลดวงวิญญาณสมุนไพร โดยหวังว่าข้าจะทำให้สถานการณ์พลิกผันได้ แต่ทว่าสิ่งที่ข้าไม่ได้คาดคิดก็เกิดขึ้นแล้ว เมื่อ3 เดือนก่อนพืชสมุนไพรกลับเหี่ยวเฉาลงวันแล้ววันเล่า ก่อนที่ข้าจะมีเวลาลงมือแก้ไข พื้นที่ส่วนใหญ่ของสวนสมุนไพรก็เหี่ยวเฉาไปแล้ว หลิงเฉิงจื้อส่ายหัวอย่างหมดแรงหมดหวัง ราวกับว่าเขาต้องการอัดใครสักคนก่อนจะปล่อยโฮออกมา แต่เขาไม่บังอาจหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบของตนเองอย่างเด็ดขาด ใบหน้าของหลิงเฉิงเย่ย่ำแย่ เขาไม่ปริปากพูดเพื่อให้เกียรติอยู่พักหนึ่ง จากนั้นจู่ๆเขาก็พูดขึ้นว่า แล้วการที่สวนสมุนไพรเหี่ยวเฉา มันเกี่ยวอะไรกับฉินเลี่ยล่ะ ปกติเขาเข้าไปในส่วนลึกของแร่สมุนไพร ไม่เคยเห็นมาที่สวนเลย เขามีผลต่อสมุนไพรพวกนี้หรือ น้องสามทำไมเจ้าถึงสงสัยในตัวฉินเลี่ยเล่า สำหรับเขาฉินเลี่ยก็แค่ตัวโง่คนหนึ่งสำหรับคนที่ไม่มีวิญญาณแล้ว ย่อมเป็นไปไม่ได้ที่สามารถมีอิทธิพลต่อภูเขาสมุนไพรนี้ พอตาหลานคู่นั้นเข้าเหมืองแร่สมุนไพรเมื่อ5 ปีก่อน ข้าแอบสังเกตพวกเขาอย่างลับๆ ในช่วง5 ปีมานี้การเปลี่ยนแปลงในภูเขาสมุนไพร แต่ก็เป็นเพียงปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติแปลกๆเท่านั้น หลิงเฉิงจี้กล่าวพลางครุ่นคิด ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติแปลกๆแบบไหนกัน หลิงเฉิงเย่อึ้งกิมกิ ทุกๆครั้งจะมีพายุสายฟ้าเหนือภูเขาสมุนไพรจะรุนแรงมาก สายฟ้าแต่ละครั้งจะฟาดใส่ยอดสมุนไพร และสายฟ้านั่นบางครั้งก็ฟาดมาที่นี่ ทำให้ข้าที่ยืนอยู่หวาดกลัวเลยทีเดียว แต่ว่าก่อนที่ตาหลานคู่นั้นจะมา ไม่ว่าสภาพอากาศจะเลวร้ายแค่ไหน มันก็ไม่เคยมีสายฟ้ามารวมกันอยู่เหนือภูเขาสมุนไพรมากมายขนาดนี้ รวมถึงปรากฏการณ์ธรรมชาติที่สายฟ้าฟาดลงมาที่แห่งนี้ด้วย หลิงเฉิงจี้กล่าวอย่างมั่นใจ สายฟ้านั่นเกี่ยวข้องกับตาหลังคู่นั้นอย่างนั้นเหรอหลิงเฉิงเย่ส่ายหัวไปมา เขารู้สึกความใคร่ครวญของน้องชายมันไม่มีมูลเอาเสียเลย พี่ใหญ่พูดให้ข้าพูดจบซะก่อน สีหน้าของหลิงเฉิงจี้ค่อยๆเคร่งขึ้น หลังจากหลิงชางจากไปปรากฏการณ์นี้ก็เด่นชัดยิ่งขึ้น ในช่วง2 ปีมานี้ ทุกๆ ครั้งจะมีพายุสายฟ้าเกิดขึ้น แถมสายฟ้าที่มารวมอยู่เหนือภูเขาสมุนไพรก็มีมากขึ้น อีกทั้งยังฟาดลงมายังภูเขาสมุนไพรบ่อยขึ้นด้วย บางครั้งข้าก็รู้สึกได้ลางๆถึงสายฟ้าที่พาดลงไปในโพรงภูเขา ทันทีที่ได้ยินหลิงเฉิงเย่ก็หันเผชิญหน้าก่อนกล่าวอย่างเคร่งขรึมว่าต่อข้าทำหน้าที่คุ้มกันภูเขาสมุนไพรมาหลายปีแล้ว ทุกครั้งที่สายฟ้าฟาดข้าก็ให้ความสนใจถ้ำเหมืองแร่เสมอ ข้าเห็นเฉินเลี่ยเดินออกมาจากถ้ำเหล่านั้นหลายต่อหลายครั้ง ผมและผิวของเขามีเขม่าสีดำเล็กน้อย ข้ากล้าพูดได้เต็มปากเลยว่ามันเป็นเพราะสายฟ้าฟาด หลิงเฉิงจื้อตะโกนเสียงค่อย เพราะความผิดปกติในภูเขาสมุนไพรตลอดหลายปีมานี้ ข้าก็เลยตั้งข้อสงสัยเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับเฉินเลี่ย พี่ใหญ่ พืชสมุนไพรไม่มีทางเหี่ยวเฉาโดยไม่มีสาเหตุหรอก ข้าเชื่อว่ามีบางสิ่งเปลี่ยนแปลงในภูเขาสมุนไพรจนทำให้พืชสมุนไพรถูกทำลายในที่สุด หลิงเฉิงเย่ย่นหน้าผากหลังจากเงียบอยู่นานสองนานจู่ๆเขาก็พูดขึ้น ข้าสัญญากับหลินเฉินซานว่าข้าจะไม่เข้าไปในเมืองแร่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม พี่ใหญ่ ถ้าปัญหาพวกนี้มันเกี่ยวข้องกับเฉินเล่จริงๆ และพี่ใหญ่จะกลับไม่แก้ไขอะไรเลย ข้าเกรงว่าการที่จะช่วยพืชสมุนไพรนั้นจะกลับยากยิ่งขึ้น ภูเขาสมุนไพรเกี่ยวข้องกับความมั่งคั่งของตระกูลหลิง คุณยังปล่อยเอาไว้แบบนี้ ตระกูลหลิงจะไม่สามารถเก็บเกี่ยวต้นดวงวิญญาณได้มากพอจะเป็นเครื่องบรรณาการแน่ จากนั้นหอเมฆดาราหลิงเฉิงจี้กล่าวอย่างสับสนกังวล หลิงเฉิงเย่เงียบอีกครั้งหลังจากผ่านไปพักใหญ่ เขาก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆ เขาหยิบหน้ากากปีศาจที่น่าหวาดหวั่นขึ้นมาก่อสวมเข้าไปอย่างเงียบๆพลางไปเปลี่ยนไปสวมเสื้อคลุมยาวจากนั้นจึงตะโกนเสียงเบาว่า ข้าจะไปที่เมืองแร่อย่างลับๆ เจ้าห้ามบอกปัญหานี้ให้กับคนอื่นรู้เด็ดขาด วางใจเถอะพี่ใหญ่ ข้ารู้ว่าควรทำอย่างไร ราวกับต้นวิญญาณสีขาว หลิงเฉิงเย่มุ่งสู่ถ้ำที่อยู่ตรงหัวมุมไกลๆของภูเขาสมุนไพรอย่างรอบคอบ มือของเขาจับเถาวัลย์เท้าเหยียบหินก้อนใหญ่ ร่างของเขาร่อนลงอย่างแผ่วเบา ราวกับใบวิลโลว์ เขามาถึงหนึ่งในทางเข้าอุโมงค์ของถ้ำอย่างรวดเร็ว พวกเขาตัดสินใจว่าจะทำเช่นนี้ หลิงเฉิงเย่จึงไม่เหลือความลังเลต่อไป เขาพุ่งสู่ปากถ้ำก่อนจะดิ่งลงไปด้วยความเร็วระดับสูง มีถ้ำมากมายหลายขนาดอยู่ด้านหลังภูเขาสมุนไพร ถ้ำเหล่านี้ถูกสร้างโดยสมาชิกตระกูลหลิงช่วยกันขุดในหลายๆมุม เส้นทางของภูเขาแต่ละแห่งเชื่อมโยงถึงกันหมด เพราะงั้นตราบใดที่ถ้ำหนึ่งแห่งมีทางเข้าแค่ทางเดียว มันก็เป็นการง่ายที่จะนำไปสู่ส่วนลึกของสมุนไพรภูเขาสมุนไพร แต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานหลิงเฉิงเย่ที่เข้ามาในถ้ำจู่ๆก็ต้องตกตะลึงจนทำให้เขายืนแข็งทื่อ ในความทรงจำของเขามันมีอุโมงค์อย่างมากก็แค่20แห่งในภูเขาสมุนไพร แม้เขาจะไม่ได้เข้ามาที่นี่นานนัก แต่ความทรงจำของเขาเกี่ยวกับเหมืองแร่ก็ยังคงชัดเจน เพราะตอนเขายังเด็กเขาก็เป็นหนึ่งในผู้ขุดค้น ดังนั้นเขาจึงคุ้นเคยกับที่นี่อย่างดี เป็นอย่างดี แต่ว่าตอนนี้เขารู้สึกเหมือนมาผิดที่ เพราะอุโมงค์ในภูเขามีมากกว่าเดิมถึง10เท่า ความซับซ้อนของอุโมงค์ตรงหน้ามันตัดและเชื่อมโยงกันราวกับใยแมงมุมหลิงเฉิงเย่จ้องมองความผิดปกตินี้ เขาไม่รู้สึกถึงความคุ้นเคยอีกต่อไป สวรรค์ใครมันเป็นคนทำเช่นนี้หลิงเฉิงเย่สูดหายใจเย็นเข้าไปในปอดของเขา เขานึกถึงตอนที่ยังเป็นสมาชิกตระกูลหลิงจำนวนมากมาที่นี่ด้วยกัน พวกเขาใช้เวลาถึง3ปีในการขุดอุโมงค์หินมากกว่า12แห่ง แต่ตาหลานคู่นั้นกลับขุดอุโมงค์หินกว่า100แห่งในเวลา5ปี เรื่องพันนี้ถ้าหลิงเฉิงเย่ไม่ได้เห็นด้วยตาตนเอง ก็ไม่มีทางเชื่อเป็นอันขาด อุโมงค์หินกว่าหลายร้อยแห่งถักทอเชื่อมโยงกันด้วยอุโมงค์หินธรรมดาอยู่ ในสิ่งที่เหมือนเขาวงกตอันซับซ้อน คล้ายกับกล้ามเนื้อในร่างกายมนุษย์อันแสนแปลกประหลาดหลิงเฉิงเย่ฝืนสงบใจตนเอง เขาเริ่มเดินเข้าออกอุโมงค์หินที่ตัดกันกว่า100แห่ง พยายามเข้าไปถึงส่วนที่ลึกที่สุดของภูเขา เพื่อค้นหาร่างของฉินเลี่ย1ชั่วโมงต่อมา จู่ๆหัวหน้าตระกูลหลิงรู้สึกวิงเวียนศีรษะ เนื่องจากอาการวิงเวียนเขาจึงกลับมาที่ทางเข้าของถ้ำ เมื่อเขาได้สติกลับคืนมา สีหน้าของเขามันแปลกประหลาดอย่างเห็นได้ชัด เขาไม่อยากจะเชื่อเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้น ครั้งหนึ่งเขาเคยค้นข้อมูลของเหมืองแร่อย่างละเอียด มีการสรุปผลการค้นคว้าทุกครั้ง ในความพยายามครั้งที่7เขาพยายามกลับไปยังทางอุโมงค์ทางเข้าอันแรก หลิงเฉิงเย่เริ่มเหนื่อยอย่างช้าๆ ผิวของเขาเริ่มซีดลง หลังจากตรวจสอบสีท้องฟ้าแล้ว เขาก็กลับไปยังภูเขาสมุนไพรด้วยเส้นทางหลักด้วยความคับข้องใจ พี่ใหญ่ ผิวของพี่ใหญ่ไม่ดีเลย เกิดอะไรขึ้นนั่นหรอ มีอะไรเกิดขึ้นข้างในหรือเปล่า หลิงเฉิงจี้ถามเขาอย่างประหม่าเมื่ออีกฝ่ายถอดหน้ากาก การที่เขาโบกมือไปมาเป็นสัญญาณของหัวหน้าตระกูลหลิงมีความหมายว่าอย่าถามในตอนนี้ เขานั่งลงโดยไม่พูดสักคำ จากนั้นจึงใช้ก้อนฟื้นฟูดวงวิญญาณเพื่อรักษาความเจ็บปวดของกล้ามเนื้อทำให้ลมหายใจของเขากลับมาสม่ำเสมอหลิงเฉิงจี้อยากพูดอะไรสักอย่างแต่ต้องห้ามใจ เขาทำได้แค่จับจ้องอีกฝ่ายอย่างงงงวย ในท้องฟ้าเต็มไปด้วยความสับสนงงงัน จู่ๆท้องฟ้าพลันมืดมิด หลังจากพักฟื้นสักพัก พละกำลังของหัวหน้าตระกูลหลิงก็กลับคืนมา เขาลืมตาขึ้นพลางตะโกน ค่อยๆเพื่อตอบคำถามของหลิงเฉิงจี้ก่อนหน้านี้ อย่าเพิ่งถาม ตอนนี้ควรรอจนกว่าฉินเลี่ยจะออกมาจากถ้ำแล้วกลับเข้าเมืองหลิน จากนั้นข้าจะไปดักพบเขาบนถนนเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่ หลังจากพูดจบ หัวหน้าตระกูลหลิงก็สวมหน้ากากปีศาจที่น่าหวาดหวั่นโดยไม่รอให้หลิงเฉิงจี้ช่วยเหลือ เขาเดินไปยังเส้นทางภูเขาระหว่างภูเขาสมุนไพรและเมืองหลิงเพื่อหลบซ่อนด้วยสีหน้าเคร่งเครียด จบ